สวัสดีครับ วันนี้ร้าน เค พี Pro Superbike นะครับ มีรถมาแนะนำอีกหนึ่งคัน กับคันนี้เลยครับ Triumph Thruxton R หนึ่งพันสองร้อย สีแดงนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ วิ่งเพียงแค่ สองพันห้าร้อย กิโลเท่านั้น นี่ครับ ของแต่งพอมีนะครับ อันนี้กาดหม้อน้ำเดิมจากศูนย์ พร้อมปั๊มเบรก Brembo ยางหน้ากับยางหลังเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เป็นของ Pirelli ตัวเครื่องสวยพร้อมใช้งานเลยครับ ท่อนะครับเป็นของ Mototio นะครับ ท่อเดิมเรามีให้ อ่ะนี่ดูยางหลังครับ สภาพใหม่ โช้ค Öhlins เดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้ได้ท้ายสั้นมาด้วยนะครับของ เอ็น อาร์ ซี แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ลองเปิดให้ครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวพาไปชมรถรอบคันนะครับ ย้ำนะครับ ใครหาอยู่ต้องรีบนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราเรามาฟังเสียงกันนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดี สามารถจัดได้ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ใครสนใจ search คำว่า เค พี Pro Superbike ใน Facebook ได้เลยนะครับ หรือว่าจะดูในเพจก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เค พี โปร ซูเปอร์ไบค์ ดอท คอม เรารับแลกเทิร์นรถด้วยนะครับ ขอบคุณครับ